เรื่องของ Fed ที่เขาบอกประชุมกันตั้งแต่อังคารกับวันพุธ ผลออกมาเป็นยังไงกันบ้าง
เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดการณ์เลยนะคะ มี สาม ประเด็นค่ะสำหรับผลการประชุมที่เราต้องติดตามแล้วก็น่าจะส่งผลต่อเรื่องของการลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
ประเด็นแรกคือการปรับขึ้นคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐตามคาด ประเด็นที่สองคือคงดอกเบี้ยนโยบายระดับต่ำต่อไปนะคะ ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือยังย้ำชัดนะคะว่าจะอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบผ่าน คิว อี หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนค่ะ มาไล่ดูทีละประเด็นนะคะมาดูการคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐกันก่อนนะคะ โดยทางด้านของธนาคารกลางสหรัฐออกมาคาดการณ์นะคะว่าเศรษฐกิจในปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สหรัฐเนี่ย จี ดี พี จะขยายตัวได้ถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง จะขยายตัวได้ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ขยายตัวเช่นกัน สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนการคาดการณ์อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจในระยะยาวของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยประเมินว่าสหรัฐจะโตได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะนอกจากนี้นะคะยังคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเอาไว้ด้วยนะคะที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ และย้ำชัดนะคะว่าจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนั่นก็เป็นการสะท้อนนะคะว่าจะยังคงนโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไป ส่วนประเด็นที่สามนะคะก็คือเรื่องของการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบหรือมาตรการ คิว อี นะคะซึ่ง Fed ทำสองส่วนด้วยกันหนึ่งก็คือเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะจำนวน แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน กับอีกส่วนหนึ่งนะคะไปซื้อ Mortgage Backed Security หรือว่าเป็นตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันนะคะวงเงิน สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน รวมแล้วเนี่ยเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังย้ำด้วยนะคะว่าจะยังใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายจนกว่าจะมีความจำเป็นนะคะหมายความว่าในความหมายของ Fed เนี่ยก็คือจะผ่อนคลายนโยบายการเงินหรือว่าจะคง dovish tone ต่อเนื่องไปจนกว่าการจ้างงานนั้นจะเต็มศักยภาพนั่นเองนะคะส่วนการคาดการณ์ตัวเลขอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อหรือว่าการว่างงานหรือการจ้างงานของ Fed นั้นในมุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะออกมาคาดการณ์เงินเฟ้อในปีนี้ไว้นะคะที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนในปีสองขออภัยค่ะ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ ส่วนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเงินเฟ้อในระยะยาวคาดกันว่าจะอยู่ที่กรอบเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนการว่างงานนั้นนะคะธนาคารกลางสหรัฐบอกว่าการว่างงานปีนี้เนี่ยจะลดลงเหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนในปีหน้าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันยี่สิบสาม จะอยู่ที่ สามจุ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่การว่างงานระยะยาวเนี่ยก็คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยค่าเฉลี่ยค่ะนอกเหนือจากนี้เองนะคะ ถ้าเราไปดูตัวเลขดังกล่าวแล้วเนี่ยแม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะคิดว่าอัตราการว่างงานดีขึ้นแล้วคือลดลงแล้ว เงินเฟ้อจะเป็นไปตามกรอบคือเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แต่ก็ยังคงการผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อเนื่องไป ปัจจัยเหล่านี้เองนะคะ ก็เลยส่งผลบวกให้กับตลาดหุ้นสหรัฐสดใสทีเดียวนะคะ ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐทั้งดาวโจนส์และก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นปิดทำ Record High ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยดาวโจนส์ค่ะปิดไปที่ สามหมื่นสามพันสิบห้า จุดนะคะ ขึ้นไปครึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เช้าวันนี้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์สที่เปิดตลาดมาก็ยังบวกได้ต่อเนื่องด้วยนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ขยับขึ้นไปปิดที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ ทำ Record High เช่นเดียวกัน NASDAQ ขยับขึ้นมาเล็กน้อย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งการปรับขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทางภาคการผลิตธนาคารรวมถึงหุ้นที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ขณะที่หุ้นเทคโนโลยีนั้นปรับขึ้นในอัตราที่น้อยกว่าพอสมควรทีเดียวค่ะ ในขณะที่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ หรือว่าตัวอัตราผลตอบแทนบอนด์ยิลด์สิบ ปีเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องรอติดตามเพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐยังไม่ได้เมนชั่นอย่างมีนัยสำคัญว่าเขาจะจัดการกับปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นอย่างไรค่ะ